ข้างนอกเปียกแฉะเพราะเมื่อวานนี้ฝนตกทั้งวันเลย วันนี้แม่ก็เลยให้เด็กๆเล่นในบ้านนะคะ ถ้าแม่อยู่แม่จะปล่อยทองกวาวออกมานะคะ น้องจะได้ไม่เครียดมาก ออกมาเล่นกับเพื่อนๆ ถ้าแม่อยู่แม่ก็จะคอยดูได้ เล่นไหมลูก อืม มาเล่นมา เร็วๆ แต่นี้ทองสร้อยนั่งข้างหน้าเลยนะคะ ทองสร้อยเริ่มเล่นกับเพื่อนๆแล้วนะคะ เล่นกับพี่ๆน้องๆนะลูกนะ อืม เริ่มกินเก่งแล้วค่ะ ทองสร้อยเริ่มกินเก่งแล้ว แต่ก็ยังเป็นคนนี้นำอยู่ เรื่องกินเก่ง ใช่ไหมลูก ทองสุก ดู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  ดูดูทอง ทองสุกลงมาลูกมา ลงมา ลงมาแล้วลูกเร็ว คึกคักคึกคัก เช้าเช้าคึกคักกันเลยนะลูกนะ คึกคักสดใสอ่ะแม่ถุงทองไม่มาเล่นเหรอลูก ฮะ ถุงทองไม่มาเล่นเหรอลูกสาวน้อย หืม สาวน้อยของแม่ไม่มาเล่นเหรอลูก หาถุงทอง เออ ดูสิน่ะ ดูสิ เล่นเหนื่อยถุงทองเขาจะเล่นกับทองเอก ตอนนี้เขาเป็นคู่หูกับทองเอก เขาจะเล่นกันสนุกสนาน อ่ะ เอามั่ง เอามั่ง ทองสร้อยเอามั่ง ใช่ไหมลูก สงสารแต่ทองทิว ทองทิวออกมาเล่นกับเพื่อนไม่ได้เลย ไว้ทองทิวหายก่อนนะ เหนื่อยยังลูก หืม ทองเอกเหนื่อยยัง ไหน ได้เล่นใช่ไหมลูกทองซ้อทองกวาว พ่อทองเอก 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 รู้จักชื่อตัวเองไหมเนี่ยลูกหืม อ่ะสาวน้อยถุงทองอ่าน่ะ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  เล่นกันเบาๆนะลูกนะ เล่นกันเบาๆ ดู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  วิ่งไล่กันค่ะ เด็กๆวิ่งไล่กันนะเล่นกันสนุกสนาน แค่นี้ก่อนนะคะ เอฟ ซี ขอบคุณนะคะที่ติดตามเด็กๆ ขอบคุณค่ะ